มีใครสงสัยจะซักถามอะไรไหมเชิญได้นะ
กราบนมัสการครับอาจารย์ ผมก็ เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะครับแล้วก็ติดตามพุทธวจนะมาประมาณ 2-3 ปี นะครับอยู่ที่แคนาดาครับ ก็ด้วยเหตุด้วยปัจจัยเนี่ย ที่ได้ศึกษาพุทธวจนะ ก็ส่งอานิสงส์ก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์อยู่นะครับก็ รู้ด้วยตนเองนะครับ อันหนึ่งก็คือ เนื่องจากที่ตั้งใจไว้น้อมจิตว่าลงเครื่องเนี่ยจะมาที่นี่เลย เมื่อวานลงเครื่องมาก็มาที่นี่เลย แล้วก็เข้าที่พัก ก็กะว่าอยู่สัก3 วันนะครับ มาก็ได้มีโอกาสมา เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อน ที่จะเอาธรรมะนี้ไป ที่บ้าน พ่อแม่ที่โคราชนะครับ เท่าที่ศึกษาและปฏิบัติเนี่ยก็มี ปัญหามีความสงสัยอยู่บ้าง แต่พอ มีปัญหาก็จดไว้แล้วก็ฟังต่อไป ก็เฉลยก็ออกมาเป็นบางคำถามนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมทำแล้ว ก็คือการทำอานาปานสติสมาธิ นะครับซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านี่เป็นวิหารธรรม โดยพระองค์ก็ตรัสว่า พระองค์ก็ไม่ลำบากตาลำบากกายนะครับแล้วก็จิตก็หลุดพ้นแต่ในขณะที่ผม นั่งปฏิบัติเนี่ย ผม มีความสงสัยว่า ตาไม่ลำบากกายไม่ลำบากเนี่ย พระองค์ลืมตาหรือว่าหลับตา นะครับ ผมก็ทดลองดูเหมือนกันถ้าหลับตานี่ดูเหมือนว่า แรกๆเนี่ยจิตมันก็ฟุ้งมากก็คือไปในกามสัญญาหรืออะไรก็ตามเพราะว่าทำงานอยู่อะไรปัญหาก็มีมา ลอง ลืมตาลืมตามากลืมตาน้อยอะไรนี่ก็ลองดูว่าเพ่งไปตรงไหนบ้าง บางครั้งไอ้การลืมตาลืมตาน้อยๆนี่ก็ดูว่าจิตมันก็อยู่กับลมหายใจมากกว่า ที่จะหลับตาพอหลับตาแล้วก็จะมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนั่นประการหนึ่ง คำถามที่สองก็คือที่ผมปฏิบัติเนี่ยถ้าจิตผมฟุ้งผมรู้สึกผมนั่งสมาธิไม่ได้ผมก็เปิดธรรมะฟัง ในขณะฟังก็ฟังไปด้วยแล้วก็ดูลมหายใจไปด้วย อันนี้จิตมันทำงานยังไงครับคล้ายๆกับว่า ก็ฟังก็เข้าใจอยู่นะแต่ว่าก็ใคร่ครวญตามแต่ลมหายใจบางทีก็ลืมไปบางทีก็ รู้ในขณะเดียวกัน ก็พอรู้ว่าจิตมันเร็วมากเหมือนกันแต่ว่า ไอ้อารมณ์เนี่ย อะไรมันไปก่อนอารมณ์ไปก่อนหรือจิตตามไปทีหลังตามไปติดๆอะไรอย่างนั้นนะครับนี่เป็นปัญหาข้อแรกอยากจะเรียน กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ แนะวิธีให้ขอบคุณครับ
อารมณ์เนี่ยมีไม่ได้หรอก ถ้าจิตไม่ไปรับรู้ วิญญาณนะเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง จะต้องไปปรากฏหรือไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น ดังนั้นอารมณ์เนี่ย เปรียบเหมือนภพหรือผืนนา วิญญาณจะเหมือนพืช นะ ดังนั้น การรับรู้ มันมีในอารมณ์นั้น การรับรู้ถึงมีได้ ถ้าวิญญาณไม่ไปตั้งในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเป็นธาตุตามธรรมชาติถึงมีอยู่ก็เหมือนไม่มี เหมือนไม่มีในความรู้ของเราเพราะความรู้ของเราไม่ได้ไปตั้งอยู่ตรงนั้น นะ พระองค์เรียกการที่วิญญาณไปตั้งอยู่เรียกว่าวิญญาณังปฏิทิตัง วิญญาณไปตั้งแล้ว นะ กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนพืช นะ นันทิราคะเปรียบเหมือนน้ำ ที่ลดเมล็ดพืชให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมานะ ความเพลินและพอใจนั่นเอง นะ นั้นถามว่าอะไรมาก่อนวิญญาณมาก่อน ธรรมชาติห้าอย่างเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดถือขันธ์ขันธ์เดียวที่แน่นอนคือ วิญญาณ นะ พอวิญญาณดวงหนึ่งดับพวกจะจับวิญญาณดวงใหม่ทันทีไม่ใช่ไปจับขันธ์อื่นก่อน จับวิญญาณก่อนแล้ววิญญาณถึงไปตั้งในอารมณ์นี้ต่อไปว่ามันรู้อะไร เข้าใจไหม ดังนั้นขณะที่จิตเนี่ยมีการเคลื่อนไปเนี่ยไม่ใช่อารมณ์เกิดมานะ แต่จิตเนี่ยไปตั้งในอารมณ์ และไม่ใช่จิตดวงนี้ด้วย เพราะขณะที่มีอาคติคติเรียกว่าการมาการไปเนี่ยพระองค์เรียกอาคติคติ พระองค์บอกจะมีจุติ มีอุปาตะ คือมีตาย และเกิด นั่นคือจิตดวงหนึ่งที่รู้ลมหายใจเนี่ยจะดับไปก่อน จิตดวงใหม่จะเกิดขึ้นในอารมณ์นั้น แล้วสัตว์เนี่ยที่เคยยึดถือจิตดวงนี้เป็นตัวเราของเราเนี่ย เมื่อจิตดับไปปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกาะ แต่ด้วยความที่มีอวิชชา นะอวิชชานีวรนานัง นะ อวิชชาเป็นเครื่องกั้นสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาเป็นเครื่องผูก สัตว์ก็เลยยึดถือ จิตดวงใหม่ต่อไปหรือวิญญาณดวงใหม่ ที่พระองค์เปรียบเหมือนลิงเนี่ยปล่อยกิ่งไม้นี้ จับกิ่งไม้โน้นปล่อยกิ่งไม้นี้ จับกิ่งไม้ใหม่เห็นนะ เนี่ย ดังนั้นสัตว์จะยึดติด จิตดวงใหม่ตลอดเวลาเลย พอดวงนี้ดับปุ๊บ ไม่มีอะไรเกาะละก็จับดวงใหม่ จิตดวงใหม่ไปตั้งในอารมณ์ ใหม่ต่อไป กระบวนการตรงนี้จึงทำให้ความรู้ตรงนี้ที่เคยรู้ลม ไปรู้ความคิด จึงเกิดการเคลื่อน นะ เรียกว่าการมาการไป พอไปปุ๊บ เรารู้ตัว เราเอากลับมาลมเนี่ยจิตดวงนั้นจะดับจากผืนนานั้น สัตว์ก็จะยึดจิตดวงใหม่มาตั้งในลมอีกทีหนึ่ง โยมคิดดูว่าจิตเกิดดับไวขนาดไหน ไวมาก กระบวนการนี้ เกิดดับไปสองรอบแล้วนะ ที่จิตหลุดปุ๊บแล้วเราดึงกลับมาลมเนี่ย
และคำถามแรกที่ว่าลืมตาไม่ลืมตาเพราะหลับตานี่ผมมันคล้ายๆจิตมันจะฟุ้งมากมัน จะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาโดยที่เราบังคับค่อนข้างยาก แต่ถ้าลืมตานี่บางครั้งดูว่า จะนิ่งมากกว่าอยู่กับลมหายใจได้นานกว่า ตรงไหนเป็น
มันเหมือนกันน่ะ วิญญาณมันไม่มารู้จักหรอกว่าเราลืมตาหลับตา มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้จักกัน วิญญาณไม่รู้จักเวทนาไม่รู้จักสัญญาไม่รู้จักสังขารไม่รู้จักรูปธาตุ ดินไม่รู้จักน้ำน้ำไม่รู้จักไฟไฟไม่รู้จักลมไม่รู้จักกัน มันเป็นธาตุมาประกอบกัน ดังนั้นจะลืมตาหลับตาฟุ้งได้ทั้งนั้น พระองค์บอกกายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก พระผู้มีพระภาคเคยสอนภิกขุอย่างไรสอนว่าให้เป็นผู้มีปกติมีสายตาทอดลงต่ำโยมลองเป็นผู้ที่มองต่ำ ตาโยมจะสบาย ไม่ต้องหลับตาเลย อาตมาก็ประเมินเอาเองว่าพระผู้มีพระภาคก็คงจะ แค่มองต่ำ เพราะพระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าหลับตามันจะเหมือนกับหลับตานะโยมลองมองต่ำสิ
ครับ
โยมลองมองต่ำให้อาตมาดูหน่อย ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มหน้าแต่มองต่ำ นี่อาตมามองโยมเหมือนโยมหลับตาแต่โยมยังเห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยเราแค่มองต่ำเนี่ย
ผมก็สังเกต
อาตมามองต่ำโยมเห็นเหมือนอาตมาหลับตาไหม
ก็เหมือนหลับตาครับ
เหมือนใช่ไหม นี่อาตมาแค่มองต่ำนะเนี่ย
ครับ
ตามันจะสบายไง
ครับ
เปลือกตามันปิดลูกตามามากกว่านะ ก็เรียกว่าตาไม่ลำบาก อาตมาก็ว่าประมาณนี้นะ หรือมีใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่เวลาเราเปิดตากว้างเนี่ยเต็มที่เนี่ยจะแสบเนี่ยอาตมาเนี่ยแสบตาซ้ายประจำโยมเจนอาตมาชอบหลับตาเรื่อยๆแสบตา นะ เป็น ที่ตาซ้ายมัน ไม่รู้เป็นไรก็คอยหลับตาเอานะเหมือนตามันแห้งอ่ะนะโดนลมไม่ค่อยได้โดนลมก็แสบนะ อาตมาก็คิดว่าอย่างเงี้ยโยม
ครับ
ก็เลยดูเพราะเราจะหาคำตอบจากไหนหาคำตอบจากพระองค์
ครับ
นะ อย่างเงี้ย
คำถามที่สอง ก็ให้ลูกเนี่ยรวมตัวทั้งผมเองเนี่ย ก่อนนอนก็ให้ไหว้พระโดย นะโมตัสสะสามจบ แล้วก็อรหังสัมมาสัมพุทโธ ถึง หลังจากนั้นก็ท่องปฏิจจสมุปบาทอิมัสสมิงจนจบทั้งสายเกิดและสายดับ ทีนี้ในลูกเองเนี่ย ก็ลองถามเขาเหมือนกันแล้วอธิบายว่าไอ้ตัวเนี้ยสลายตนะเนี่ยนี้นะผัสสะคืออย่างนี้นะด้วยเขายังอายุน้อยอยู่ก็ประมาณ9 ขวบ
อืม
คนหนึ่งก็16 คน 16นี้ก็พอเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร
อืม อืม อืม
แต่คนตัวเล็กเนี่ย พอไปอยู่ที่นั่นก็6 ปี
อืม
ภาษาไทยบางทีเขาก็ต้องถามว่าอะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร
อืมอืม
แต่มีปัญหาอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยเพราะพระองค์พูดว่า เราฟัง ขึ้นจำได้คล่อง
คล่องปากขึ้นใจ
ปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ
ใช่
ก็คือใคร่ครวญในธรรมนี้ได้แต่ลูกเนี่ยคงจะให้ลักษณะอย่างที่ใคร่ครวญธรรมเนี่ย
อืม
ก็คงเป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้
นี้ถ้า
เป็นไปได้
ก
อืม็
ยังมีไม่แน่ใจว่าเขาได้หรือเปล่าทีนี้ถ้าเป็นอะไรไปหรือเขาตายไปเนี่ย
อืม อืม
เหตุปัจจัยนี้มันจะ พอมีอานิสงส์หรืออะไรไหมครับ
ก็นี่ไงโยม มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไง เวลาเราคล่องปากขึ้นใจเนี่ยพระพุทธเจ้าจำกัดไหมว่าเธอคล่องภาษาอังกฤษนะเธอคล่องภาษา ไทยเธอคล่องภาษาลาวไม่ได้ตรัสบอกใช่ไหม แต่เวลาไปเป็นเทวดาเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้ แล้วเทวดาใช้ภาษาอะไรอะโยม ภาษาลาวหรือภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย องค์ก็ไม่ได้ตรัสอีกใช่ไหม แต่ขอให้มีความคล่องปากให้มีความขึ้นใจ ให้มีการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ การทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม แต่บอกไหมว่าการทรงจำจำกัดในภาษาอะไร ไม่จำกัด ขอให้ใคร่ครวญธรรมแล้วเข้าใจ ถูกต้องไหม ดังนั้นเมื่อมีการเข้าใจเนี่ยนะ อาตมาว่าไม่จำกัดภาษาละ นะ ถ้าจำกัดภาษามันจะไปใคร่ครวญในภพเทวดาไม่ได้
ครับก็หมายถึงว่าถ้าจำได้ไอ้คล่องปากเนี่ยเขาท่องได้
ใช่ ใช่
โดยที่เขาไม่ลืม แต่ขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืม ใช่
เขายังเล็กอยู่แต่
ใช่
ทีนี้อานิสงส์จะ
เราไม่จำเป็นตรงนี้
ครับ
โยมดูอีกอันหนึ่งกรณีคนตาย ที่เราทดลอง
ครับครับ
ว่าได้ฟังธรรมะก่อนสิ้นชีวิต
อ๋อ
ใช่ไหมสังโยชน์ห้าสิ้น
ครับ ครับ
แต่หลังจากตายแล้วเนี่ยลองให้ฟัง
ครับ
ได้ผลหลายรายมาก เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงตรัสเรื่องของกายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลายแยกออกจากกัน ตรัสเป็นสองขยักเมื่อกายแตกทำลายแล้วก็ค่อยชีวิตแตกทำลาย เราก็เลยเชื่อว่า ขณะที่กายแตกทำลายเนี่ยชีวิตยังไม่แตกทำลายทีเดียว ทีนี้เมื่อกายแตกทำลายได้แล้วเนี่ยโยม ภาษามันเริ่มไม่เกี่ยวแล้วโยมว่าไหม เพราะหูเข้าไปฟังถ้าคนบอกว่าเอาสมองมาคิดเรื่องภาษาไทยภาษาอะไรใช่ไหม
ครับครับในประเด็นนี้ก็เคลียร์แล้ว
มัน เป็นเรื่องจิตแล้ว
<laughs> เพราะว่าคนที่ตายคนที่ใกล้ตายนี่ยังสามารถบรรลุธรรมได้
ใช่ ใช่มันเป็นเรื่องจิตแล้ว
ครับ
ดังนั้นเปิดปฏิจจสมุปบาทไปเนี่ยจะภาษาอะไรเนี่ยอาตมาว่า จิตมันเคลียร์ได้หมดนะ มันคงเก่งกว่า Google นะ <laughs> Google ยังแปลภาษาได้นะ อาตมาจิตมันแปลได้ละเอียดกว่านะ พระศาสดาเลยไม่จำกัดภาษาตรงนี้เนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้
ครับอีกประเด็นหนึ่งก็คง นึกถึงเมื่อวานนั่งเครื่องมาเนี่ยไอ้เมฆมันอยู่ใต้เครื่องเนี่ยก็ยังคิดว่าเทวดา ที่เรียกว่าวราหกเนี่ยอยู่เมฆนี่ยังต่ำกว่าเครื่องบินอีก
นะฮะ ใช่
ครับ
นะ มันก็มีเทวดาที่อาศัยปฐพี อาศัยอากาศนะ อาศัยเมฆเป็นที่อยู่เนาะ อาจจะมีหลาย นะ พวกนี้ก็คงจะมีความละเอียด เป็นชั้นของความละเอียดอ่ะ เหมือนกับคลื่นวิทยุก็อยู่กับเรา นะ คลื่นโทรศัพท์อะไรก็อยู่กับเราก็อยู่กับมันได้ นะ แถมพอมีเครื่องรับดันมีภาพมีเสียงมาให้นะ <laughs> มีครบเลย เดี๋ยวว่าไง